Fire in the hole! Fire in the hole!
Fire in the hole!
เฮ้ย เฮ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ย ชุบ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว อู้หู สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เอ้ย วันนี้ผมไปสอยสัตว์ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมกระโดดไม่ไปวะน่ะ เฮ้ย เพื่อนเอ๋ย เอ็งจะนั่งติ่มอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เอาแล้วเขายิงผมโดนด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ย โหดร้ายแท้ เออ เฮ้ย จะทำอะไรเอ่ย ปั๊บ โหรอครับ โหรอ ไม่โดนเฉยเลยว่ะ เฮ้ย ตายไปดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค เขาเปลี่ยนกระสุนครับ อืม โอ้ย เดี๋ยวกระสุนหมดเพื่อน อ้าว เขาตายตรงนู้นเฉยเลยว่ะ อ่า เรียบร้อยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนหลังยิงท่านผู้ชม เออ เฮ้ย มองเท่งไปดิเพื่อน เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ไอ้โบ๊ท เฮ้ย งงเลย ช็อตแรกผมยิงไม่โดน อ่า โอเคครับ ปั๊บ ปุ๊บ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ผมยิงโดนอยู่นะท่านผู้ชม แต่เขาไม่ตายครับ ปั๊บ เออ เฮ้ย นี่ผมหมุนไปสองตลบแล้วนะเพื่อน ไอ้บ้าเอ้ย ปั๊บ อ่าฮ่า ได้คิวเฉยเลยว่า ขอบใจที่ยิงเจ็บเอาไว้ให้ก่อนเพื่อน คอมครับ เออเฮ้ย ดอมดองมามองนกขุนทองร้องจุก จุก เฮ้ย เฉียบคม ปั๊บ โอ้โห หมุนตัว โอ้โห เขายิงกันขวามือครับ อ่า เรียบร้อยไป เออเฮ้ย สองคิวไป เอ้า เฮ้ย แม่งที่เกิดก็ตั้งเยอะตั้งแยะเพื่อน โอ้โห วิ่งดังพระสุธาครับ หลบกระสุน ปั๊บ แล้วก็แอบมุมนี้ เออเฮ้ย เป็นยังไงล่ะ หน้าต่างครับ เออเฮ้ย ไม่ต้องเล็งด้วย โอ้โห ยังจะยิงโดนอีก เออ พลาดอะไรอย่างนี้ได้ยังไงวะท่านผู้ชม ผมละงงกับตัวเองครับ เฮ้ย ชุบขวามือครับ อ่ะ หัวแตกไป เงียบกริบเลยว่ะทางผม เอ่อ ขวามือครับ เอช วี เก้าสิบแปด เออ ลมอีกแล้ว เออ โอเค เออ เฮ้ย เจ็บไป เฮ้ย ปั๊บ โอ้ ผมว่าผมวางเป้าดีแล้วนะครับเนี่ย หลังผมมาครับ เออ ไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฉียวตุด เออโอเค
Double kill.
วู้
Fire in the hole!
โอ้โหจะทำอะไรเพื่อนเฮ้อวิ่งมาแล้วเอ้าไม่โดนเฉยท่านผู้ชมโอ้ ผมพลาดคิวง่ายๆอีกแล้วอ่ะ โอ้โหจับมาก่อนครับ โอ้
Fire in the hole!
อ่ะผมตัดมาก่อนครับหนึ่งคิว ซ้ายมือผมมีครับขึ้นแล้ว อืมเรียบร้อยเข้าหัวไป กลางครับ เจ็บไป เรียบร้อยไป มาดิเพื่อน กระโดดมาครับ เออมองเท่งไปดิ จะมีใครกระโดดมาไหมเอ่ยโอเคเรียบร้อยครับหนึ่งคิว รอจับคนกระโดดครับ ผมดักรออยู่สหาย อีกสักรอบหนึ่ง
คำเตือน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
โอ้โหอีกทีมหนึ่งได้วางแล้วเหรอครับเนี่ย อ๋อเรียบร้อยตายไปครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไอช็อตเมื่อกี้มันคืออะไรกันวะโอ้โห นี่ผมเล่นอะไรของผมอยู่ครับเนี่ย เออตายไปดิเพื่อนไอ้นม เรียบร้อยครับ ข้างหลังครับ ปาระเบิดไหมเพื่อนโอเคตายไปครับ เดี๋ยวกลางผมเล่นให้เองครับ
I'm on to a goal.
อ่ะเรียบร้อยครับ อุ้ยโอ้โห
คำเตือน ระเบิดเวลาถูก
มาดิเพื่อน เฮ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
Fire in the hole!
ซ้ายมือผมครับ ก็ถึงว่าทำไมคนนั้นเขาแอบมุมแล้วไม่เดินมาสักทีว่าทั้งทั้งที่เสียงก็ปล่อยหลุด แม่งกดคิวได้ครับท่านผู้ชม
Double kill.
มาดิไอ้หนุ่ม
Grenade.
เรียบร้อยครับระเบิดฟรี เออ ตายไปดิ โอ้โห ตายต่อไปดิ
Nice.
เฮ้ย เดี๋ยวนะไม่ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.